ก่อนดีไหมคะ
เอ่อวาระมันได้ผ่านไปแล้ว อ่าได้ผ่านไปแล้ว ได้ผ่านไปแล้วขอ
เอ่อมีสไลด์เตรียมสไลด์ไว้อะค่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดเลย
ท่านไม่ได้อยู่ในที่ประชุมอ่า
ท่าน
อ๋อท่านไม่ได้อยู่ในที่
ท่านไม่ได้อยู่ในที่ประชุมถือว่าผ่าน
ท่านไปเข้าห้องน้ำอยู่ครับ
เชิญเชิญคุณบุษกรพงศ์อรพิน ได้ ถวายความรู้ในข้อในหัวข้อที่ หกจุดหนึ่ง เรื่อง การอัปเดต Immigration Law ขอขอขอเชิญ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวขอโยมขออนุญาตพูดตรงส่วนของโยมก่อนนะคะ เดี๋ยว Immigration Law จะอัปเดตหลังจากที่โยมพูดก่อนนะคะ ขอช่วยเปิดสไลด์ สไลด์หนึ่ง ไม่ใช่อันนี้นะคะ ของโยมอุ้มอะค่ะ แผ่นสุดท้ายใช่ค่ะ
ท่านพระวิจิตรธรรมภานีกลับมาแล้วขออนุญาตให้เป็นท่านก่อนดีไหมคะ ขออนุญาตค่ะ
ครับผมวาระแจ้งเพื่อทราบครับ
ค่ะแจ้งเพื่อทราบค่ะ
เรื่อง
พระวิจิตรธรรมภานีค่ะตลอดปีที่ผ่านมา
แล้วก็พระเถรานุเถระอีกครั้งหนึ่ง เชิญพระธรรมทูตก็หัวข้อก็คงเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมใช่ไหม กิจกรรมที่ทางคณะคือในนามของคณะสงฆ์ได้ดำเนิน งานต่างๆซึ่งซึ่งมีอยู่หลาย หลายกิจกรรมหลายอย่าง คือเราทราบกันดีแล้วว่า วัดทุกวัดที่พระเดชพระคุณดูแลอยู่ทาง วัดต่างๆได้ คุยกันเกี่ยวกับการทำงานโดยเฉพาะการเผยแผ่ ซึ่งเป็นเป็นเรื่องใหญ่ เป็นระยะ ที่ทำงานมาอย่างต่อเนื่อง ก็วันนี้คงจะมีบางเรื่องที่ที่คงจะนำมาเสนอเนี่ยที่ที่ได้ทำอะไรไปบ้าง ในฐานะที่ หลายท่านได้มีส่วนสำคัญ โดยเฉพาะผมดูแลทางภาคตะวันออกเป็นส่วนใหญ่ ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานหลายท่านที่มีส่วนร่วมตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ท่านเจ้าวาดพระธรรมประทีปท่านพระครู ท่าน ท่านพระครูประกิติท่านมหาก็ให้ทราบว่างาน ทำไปได้มากพอสมควร ก็อาศัยหลายฝ่ายให้ความ ร่วมมือทั้งนี้ก็เพื่อให้มีผลในการเผยแผ่และก็ให้ เห็นความสำคัญของคณะธรรมทูตว่าเราได้ได้ทำหน้าที่ อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นพอมาดูกิจกรรมเท่าที่รวบรวม ก็ได้มอบหมายให้โยมบุตรเนี่ยเป็น รวบรวมรายการที่ผมทำเอาไว้ ว่ามีอะไรบ้าง จะมีขึ้นสไลด์ด้วยใช่ไหม กิจกรรมเยอะมาก ก็คงจะนำมาเป็นบางเรื่องเท่านั้นเอง ทีนี้ในส่วนกิจกรรมมันมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับที่วัด เกี่ยวข้องกับวัด ในเครือคณะธรรมยุตด้วยกันที่เราไปเกี่ยวข้องนะ แล้วก็ยังมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศด้วย ซึ่งมีอยู่หลายรายการ ที่เกี่ยวข้องกับคณะสงฆ์ของเรา แล้วก็เกี่ยวกับการต่างประเทศด้วยที่ผมไปนะ ก็ตั้งแต่เริ่มแรกที่เรามี